ครับ เช้าเช้าบรรยากาศฝนตก เมื่อคืนกลับก็ฝน วันนี้กลับก็ฝน
ออก
เอ้ย ไม่ใช่ ออก ออกไปเที่ยว จะไปหิมะครับ ที่ อะไรนะ ไอซาวะสักอย่าง
อะไรว่าว่าเนี่ยแหละ กาล่าอะไรนะ
กาล่ายูซาวะครับผม
เออ
เบบียังนอนอยู่เลย นี่ครับ วันนี้ถือว่าได้มา feel ต่างประเทศจริง
เอ้ยบอกดิว่าวันนี้ถือว่ามาถึงญี่ปุ่นแล้ว
<laughs>
I will go to the snow place by this train, speed train, you know, five hundred kilometer.
โอ้เหมือนมันเท่จริงว่ะรถไฟบ้านมันอะ
แต่เราต้องไปนั่งอันนี้ป่ะป๊า ต้องไปนั่งแถวที่มีสอง
หิมะ
แค่นี้ก็หนาวแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่อมาดิพี่ เพราะเขาต้อง เอาตัวใส่ของเขาเลยงั้นนะ
ไม่เขาจะเอาออกมาไว้ใกล้ๆ
อ๋อ
เวลาจบ
อู้ เอามันฉีดใส่ โอ้ เอาผ้าเข้าไปเลย อ้าว วิดีโอกูไม่ได้แล้ว
เอาใส่นี่ก่อนไหมกระเป๋า
ขอบคุณสำหรับการนั่งของคุณถึงสถานี gala yuzawa แล้วโปรดระวังอย่าทิ้ง ตั๋วหรือสิ่งของอื่นๆไว้บนรถไฟกรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านอีกครั้ง
กำลังจะขึ้นรถครับ เอ้ยไม่ใช่กำลังจะขึ้นกระเช้า เฮ้ย
How many people are there?
Um, five.
ไป
Nine. Uh, the five four separate.
โอเค
Okay.
มาบ้านเราก่อนบ้านเราก่อน
ไป ขึ้นไปเร็ว มันไม่จอด มันไม่จอดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
มามา
พี่เชลบอกเฮลิคอปเตอร์
เอ๊ะ
เฮลิคอปเตอร์ไม่ไม่
แม่ยังไม่จอดเลยนะ
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
อุ้ยกลัว
แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นอย่างเงี้ยมี
เสียวอ่ะ
กลัวความสูง แม่ขยับมาดิแล้วแม่กลัว
เออเออเถอะ
เฮ้ย
เอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
<laughs> ลองมองไปข้างล่างดิ
อุ้ยเสียวอ่ะกลัวสูงอ่ะ
มุกข้างหลัง
อุ้ยแม่สูงมากเลยวะ
สูงเยอะกระเช้า
เจ็บยังไม่รู้สึกเลย อุ้ยแม่สูงมา
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ก
เอาจีเบลชอบ
เฮ้ยอ๋อ มันปิดสนิท มันไม่ได้ปิดงองแงงอย่างตะกี้นี้
เออ
กูไม่กล้ามองเลย
แต่กลัว
นี่เลย
มีมีมองข้างหน้ามันไม่
แม่ดูแม่ดู
อืม
ชิงวิ่งไป
เอ้ยมีที่กันหิมะ
สูง
สูงมากเลยเหรอ
ชอบไหม
น่ากลัว
ใน
กระเช้ากาล่า
ช้างฟ้าฟ้า
อุ้ยมันมันไปไกลจังวะ
สับ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีคนเปิดลมเออดีละ ร้อน
เออ
ป๊าป๊า
เฮ้ย
อุ้ย
กลัว
เฮ้ย เฮ้ย เหล็กเขาหนาอยู่แต่สลิงกี่เส้นอะ
เส้นเดียว
ไอ้เหี้ยเส้นเดียว
เอ้ยแต่เส้นเขาหนานะ
ไอ้เหี้ย
สวยไหม
อ้าว
ก็จะสะดุดเองใน
เดี๋ยวกลัวไหม
มองแบงบนลูกยังไม่ถึงเลย
อุ้ยมันมันอันนี้จังอ่ะ
อุ้ยทำไมมันสูงจังอ่ะ
เฮ้ย
เสียวอ่ะ
ชอบ
สวยมาก น่ากลัวมาก โคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ย มุก
ดูดิ
เหมือน
อุ้ยมันไปตรงนู้นมันยังไม่สุดอีกกับแม่
มิก มิกเหมือนเล่นรถไฟเหาะ
เออใช่
น่ากลัว
ดูดิ อย่างนี้เลย
เออ
เฮ้ย
เอออันเนี้ย
สูงนะเนี่ยหูอื้อเลย
สูงอุ้ย
เออ
กลัวตอนมันกระตุกอะ
เฮ้ยตรงนี้สั่นตรงนี้โยกตรงนี้โยก
เจมิวกลัวไหมอะ
เริ่มกลัวแล้วนั่น
โอ้ ว้าว
ตรงนี้โยก
มันมันเป็นไปได้
ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์
นั่นไงนั่นไงเขาไป
เฮ้ยนี่ไงจอดตรงนู้นเหรอ
จะจอดตรงนู้นเหรอ
ยังมีขึ้นไปอีก
ปกติมึงไม่ให้น้องใกล้ไม่รักน้องมึงไปจับมันทำไม
กลัว
แล้วดูดิมีขึ้นไปอีก
ไหนได้ยังอ่ะป้ามาดิ ป้ามาป้าป้าดิ เอ้ย มาโยนมา หิมะมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นเนาะร้อนอ่ะไปต้องป้าป้าต้องไปถอดเสื้อออกแล้วอ่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้มาหิมะนุ่มนี่ เบบีมานี่
เอาวิ่งลงกัน
ว้าวบรรยากาศดูครับ
เอาวิ่งลงเอาวิ่งหนีเอาวิ่งเร็วเอาวิ่งแข่งวิ่งแข่ง ไม่จับแล้วไปเร็ววิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เยอะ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 
เขาไปกันแล้วนู่นน่ะเขาวิ่งกันแล้วเร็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 ว
เฮ้ยแม่แม่ สวย
เอามิกรออะไรประทับดิ
พี่เมล
จัดการมิกพี่เมลจัดการมิก
พี่เมลมานอนเร็วมานอน
พี่เมลแม่กระโดดไปหาพี่มิกแล้วนะ
มานอนเร็วมานอนตรงนี้
ไป
พี่เมลป้ากลับไป
เอาโอเคโอเค มันเป็นหิมะที่ไม่มีใครเดินลูกเอาไปซัดเลย อยากกินมากก็เอาดิลองดิจะได้รู้
ตรงนี้
แต่นั้นน่ากลัวกว่าที่เป็นอะไร
ไม่มีไม่มี
พอแล้ว ร้อนอ่ะ
บอกวัน
มานั่งข้าง
อุ้ย ฟ้าฟ้า
น่ากลัวมากน่ากลัวทั้งหน้า
เป็นไงนะ
ใส่เลยนะเอาใหม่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 
อ่ะเอาใหม่
ปาหน้านะ
เอาอีก เอาอีกนะมีอีก
เอาอีกเอาอีก
หิมะตก
ปาหน้าปาหน้า
หิมะตก หิมะตก
ถ่ายเบื้องหลังหิมะ
โอ้ยไม่ลงเลยเหรอลูกโอ้ยหนาวเอามือเข้าสิเอามือเข้าใส่ถุงมือให้ก็เอาออกเอามือเข้าเลยลูก โอ้โหแก้มแดงโอ้โหน้ำมูกไหลหมดเลย
เฮ้ยแล้วถ้าไหลลงไปอะจะเป็นยังไงตรงนั้นอะ
น้องเจเมลมาเจอหิมะของจริงแล้วไม่เป็นงั้นนะลูกหึ ไปไปเข้าไปถ่ายตรงนู้นดีกว่า อืมโอเค เออเนี่ยป้าตรงเนี้ยเนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยสวย
วิวเขานะไม่เอา
ก็ลองไปดูได้เนี่ยเนี่ยป้าตรงเนี้ยอย่างเงี้ย วิวสวย โอ้
ลอง
เอาใหม่ป้ากระโดดไหม
อันนี้โดดดิ
เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม
ปัดก่อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
ตัวลูกกูขาแข็ง
อ่ะพี่เมลดูอ่ะป้ากระโดด หนึ่งสองพี่เมลดู อ่ะป้ากระโดด
มันแข็งอ่ะ
พี่เมลป้ากระโดดแล้ว
อ่ะมีมีรับนะเตรียมแบบถ่ายเดียวใช่ไหม
ถ่ายอยู่ กระโดด
นี่มาตรงนี้ดิ
เจอนอนเลย
เย็นนะ ไม่หนาวมาก
มีคนทำบัตรอันนี้ตกเนี่ย
ทิ้งเท่านั้น
บัตรสีฟ้า เออ ก็เห็นนะ
แล้วบัตรไปไหนวะ
ไม่ต้อง เราคือแค่ขามา
ถึงแน่
สลิงเส้นเดียวเอาอยู่ safety ยังไง คนจะเล่น อันเนี้ยเล่นสโกสกีสโนเนี่ย คือต้องไม่กลัวความสูงด้วยนะก็ดูดิ ดูดิสลิงเส้นเดียวจริงนะเนี่ยสลิงเส้นเดียวจริงนะ สวยอ่ะ อืม ด้วยนะ สูงประมาณโอ้ ไม่ตึกแปดสิบชั้นเลย
สูงแล้วกู ถ้าทำโทรศัพท์ตกก็จบเลยใช่ไหม
จบ ไม่มีที่มา ไม่มีทางมาเก็บ เหมือนเราเดินขึ้นเขาอะ นี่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 
ถ้าทำทำตรงละแวกเนี่ยยังพอ
เนี่ย เมื่อไหร่ที่หิมะแห้ง หาคนหากิน ค้นหาของ มีค่า น่าจะรวย
แม่ดูดิ
นี่นี่นี่หันไป
เนี่ยไปดู
แม่
หันไปดูก่อน